ไปตามหา bird ดิ Angry Bird เนี่ย
Bird ไหน bird อะ bird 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 ไหน bird อะ
อันนี้เป็นห้องนอนนะกันนะครับ เรา บุนวมทั้งผนังนะครับ พื้นนะครับ ข้างรอบห้องนะครับ เขาสามารถที่จะวิ่ง กิ้งตีลังกาได้รอบห้องนะครับ สนามเด็กเล่นของเขา นะกัน
ไหน bird ไหนลูก bird ไหน bird อะ ฮะ bird ไหน อะเอาให้ป๊าป๊านะ
ไหนไหนขอ Angry Bird ได้ขอ bird หน่อย
เออให้ป๊าป๊าให้ป๊าป๊า
bird หน่อยขอ bird หน่อย
เออ
ขอโอ้เก่งจริงๆเลย โอ้อ่ะนะกันเอา bird ไปให้แม่ดิ อ่ะ เอาไปให้แม่ให้แม่ให้แม่
โอ
โอ้โห
้ย
เอารางวัลทีนึงรางวัลหนึ่งที
หอมนะ
หนึ่งทีแถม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  นอนละหมดแรงละ
เออ
ถ่ายอยู่ เปิดเด้เบิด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 นี่อ่าน เอ้ย
ไม่ไม่ไม่